สวัสดีครับ ผมท็อปทีมงานฝ่ายขายจากบริษัท Dacon Trading วันนี้จะมารีวิวเสื้อทีเชิ้ตยี่ห้อ ProGarm รุ่น 5486 ซึ่งเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษครับ ทีเชิ้ตรุ่นนี้เป็นสี two-tone ได้แก่สี High-Vis Yellow คือสีเหลืองสะท้อนแสงและสีกรม navy ครับ เสื้อทีเชิ้ตรุ่นนี้ทำมาจากวัสดุป้องกันไฟทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้ายเทปสะท้อนแสงผ้าที่นำมาตัดเย็บคือผ้า Inherent หรือผ้าป้องกันไฟถาวรครับ ทีเชิ้ตรุ่น 5486 สวมใส่สบาย น้ำหนักเบา ได้รับมาตรฐานดังต่อไปนี้ครับ 1. มาตรฐาน EN ISO 11612 คือมาตรฐานชุดป้องกันความร้อนและเปลวไฟของทวีปยุโรปครับ 2. มาตรฐาน EN 1149 คือคุณสมบัติของชุดป้องกันไฟฟ้าสถิตในทวีปยุโรป 3. มาตรฐาน EN ISO 20471 คือข้อบังคับในการมองเห็นของเสื้อผ้าในทวีปยุโรป 4. มาตรฐาน IEC 61482 คือมาตรฐานชุดป้องกันไฟฟ้าหรือ ArcFlash ของทวีปยุโรปครับ ทีเชิ้ตรุ่น 5486 เหมาะสำหรับงานในโรงงานไฟฟ้า โรงงานปิโตรเคมี automotive โรงงาน oil and gas หรือโรงงานที่มีความเสี่ยงเกิดเปลวไฟ เสื้อทีเชิ้ตรุ่น 5486 ป้องกันไฟฟ้าได้ 9.9 แคลอรี่ เสื้อทีเชิ้ตรุ่น 5486 มีทั้งหมด 7 ไซส์ด้วยกันนะครับ S M L XL 2XL 3XL และ 4XL ครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจของชุด ProGarm รุ่น 5486 นะครับ ก็จะมีป้าย label ข้างหน้าบอกนะครับ เป็นประเภทชุดคือเป็นทีเชิ้ตนะครับ แล้วก็โมเดล 5486 มีสี High-Vis Yellow Navy นะครับ แล้วก็ไซส์ L นะครับ แล้วก็มีรหัสสินค้าบอก อันนี้ก็จะเป็นเสื้อทีเชิ้ตของ ProGarm รุ่น 5486 นะครับ ก็จะเป็นสี two-tone นะ ก็คือมีสี High-Vis Yellow นะครับ อยู่ตรงตัวเสื้อนะครับ แล้วก็มีสี navy นะครับ ตรงคอเสื้อ ตรงปลายแขนเสื้อนะครับ ตรงชายเสื้อ แล้วก็ติดเทปสะท้อนแสง 2 นิ้วสีเทานะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผม แล้วก็แขนซ้ายนะครับ ก็จะมี ป้ายมาตรฐานบอกนะครับ ทั้ง 4 มาตรฐานเลยครับ
ปลายแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีรูไว้ใส่นิ้วโป้งนะครับ เพื่อให้กระชับกับข้อมือนะครับ สวมใส่สบาย
จับเนื้อผ้าแล้วรู้สึกแบบ เบาครับ แล้วก็นุ่มมากครับ ตัวผ้า แล้วก็สีสันก็สดใสมาก ดีไซน์สวยงาม ส่วนป้าย label ก็จะอยู่ข้างในเสื้อ ด้านในเสื้อตรงตำแหน่งชายเสื้อนะครับ ก็จะมีป้าย label บอกนะครับ ก็จะเป็น 5486 คือรุ่นนะครับ แล้วก็ยี่ห้อ ProGarm แล้วก็มีมาตรฐานบอกนะครับ แล้วก็มีไซส์บอกเป็นไซส์ L นะครับ ที่เราเอามารีวิววันนี้ แล้วก็มี Care Label นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับผม วิธีการดูแลรักษาชุด สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อทีมงานฝ่ายขายของบริษัท Dacon ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Dacon Trading ด้วยนะครับ